สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับผม สวยจัดๆเลยนะครับมีมา2สีนะครับ G10 เกรดพรีเมียมนะครับ สีส้มเหลือง กับ ฟ้าเขียวอ๋อโคตรเฟี้ยว สีสดจัดจ้านนะครับเฟี้ยวแน่นอนนะครับผมไปตามหามาครับรุ่นนี้เกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับผม มีดพับเกรดพรีเมียมนะครับเหล็ก D2 นะครับเปิดใบนะครับ flipper นะครับผมมีระบบลูกปืน ball bearing นะครับพับเก็บง่ายนะครับใบมีดไม่เด้งคืนนะครับผม เปิดลื่นเก็บง่ายนะครับด้วยมือข้างเดียวนะครับผม เฟี้ยวจริงครับรับประกันเลยนะครับผม เล่มนี้ความยาวรวม8นิ้วนะครับผม ใบมีดเหล็ก D2 นะครับ ความยาวใบมีด 3.5 นิ้วนะครับใบมีดเคลือบผิวนะครับหินขัด Stonework นะครับผม ไม่เป็นสนิมนะครับ 100% นะครับเกรดพรีเมียมนะครับรับประกันนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ ความยาวใบมีด 3.5 นิ้วนะครับกว้าง 1.1 นิ้วสันหนา 3 มิลนะครับตรงนี้เป็นหยักสวยงามนะครับผมเล่มนี้ทรงสวยมากนะครับ น้ำหนักเบานะครับเล่มนี้130 กรัมเท่านั้นนะครับผม ด้ามจับ G10 เกรดพรีเมียมนะครับน็อตกลาง สวยๆเลยครับทั้งสองฝั่งนะครับดีไซน์สวยงามนะครับ ด้ามจับ G10 เกรดพรีเมียมแบบประกบนะครับแกนกลางเป็นเหล็กนะครับผม สีสดสวยงามนะครับแกนกลางเป็นเหล็กนะครับมีตัวยึดแกนกลางนะครับ ABS สีดำนะครับหยักๆสวยงามนะครับผม ตรงนี้เป็นเลสนะครับมีรูร้อยเชือกนะครับ สวยมากนะครับเล่มนี้ด้านหลังมีกิฟต์เดสสแตนเลสนะครับผม มีระบบ liner lock นะครับพับกลับไม่ได้นะครับผมปลอดภัยนะครับหายห่วงนะครับผม เปิดลื่นเก็บง่ายนะครับเล่มนี้ของดีแน่นอนนะครับคมกริบ คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับผม ถ้าเปิดไม่ลื่นไม่คมแบบนี้คืนเงินให้เลยนะครับ ของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้ ราคาเบาๆนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม มีดพับเกรดพรีเมียมเหล็ก D2 นะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนแล้วนะครับผมไปตามหามานะครับเล่มนี้สวยมากนะครับ น้ำหนักเบานะครับ130 กรัมเท่านั้นนะครับแข็งแรงมากนะครับรับประกันนะครับผม สามารถเก็บได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ ใบมีดไม่เด้งคืนแน่นอนครับของดีแน่นอนครับเล่มนี้ พี่ๆท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม สวยจัดนะครับบอกเลย ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทางไลน์ทาง Facebook หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ทาง LINE แอดไลน์ สั่งซื้อแอดไลน์ @manhk มาได้เลยนะครับผมมีแอดนำหน้านะครับ @manhk นะครับผม Facebook แมนมีดเดินป่านะครับ เบอร์โทรศัพท์ 099-021-3034 นะครับผม มีสีให้เลือก 2 สีนะครับ เลือกสีได้เลยนะครับ สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับเล่มนี้ สวยจริงนะครับ รับประกันนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 600 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมกำไรบางๆนะครับ สวยแน่นอนเล่มนี้นะครับ เปิดลื่นทุกเล่มนะครับ ถ้าไม่ลื่นคืนเงินให้เลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนและพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ